ผู้บัญชาการภาคสี่
นะครับที่เรา มาร่วมกันในวันนี้นะครับเป็นการแสดงให้เห็นว่า ผลงานนะครับการปราบปรามยาเสพติดตั้งแต่นโยบายของรัฐบาลนะครับ แล้วก็ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับกระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระทรวงกลาโหมนะครับ เรามีการบูรณาการร่วมกันทั้งในส่วนของฝ่ายปกครองนะครับตำรวจทหาร ภาคพื้นสนามก็คือมีผู้ว่านะครับเป็นประธานนะครับในการบูรณาการปราบยาเสพติดนะครับแต่บังเอิญวันนี้ท่านติดราชการนะครับ สิ่งที่เรากำลังทำกันในวันนี้นะครับมันเป็นสองภาคส่วนที่เรา เป็นนโยบายเด็ดปีกนักค้านะครับ no drug no no land for drug นะครับเราจะให้เห็นว่าการปราบปรามของเรามีในสองมิตินะครับมากกว่าหนึ่งมิติที่ผ่านมาเราอาจจะไล่ล่าเฉพาะตัวนักค้านะครับวันนี้เรากำลังประกาศว่า ญาติโยมทั้งหลายนะครับหรือผู้สนับสนุนหรือผู้รับผลประโยชน์จากนักค้าเดิมเราอาจจะคิดว่าถูกหวยนะครับ ญาติโยมเราเอาเงินมาให้วันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราดีแคร์ไม่ได้ในสิ่งที่เราถูกตรวจยึดนะครับโดย องค์กรของรัฐนะครับคุณดีแคร์ไม่ได้นั่นหมายความว่าทรัพย์สินที่คุณมีอยู่ ก็อาจจะสูญเสียไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำ เรากำลังจะบอกว่า อย่าเป็นการสื่อสารนะครับอย่าทำเพราะคุณจะไม่มีพื้นที่ได้ใช้เงินคุณจะไม่มีโอกาสได้ใช้เงิน คุณจะทำลายชีวิตของคนในครอบครัวคุณด้วยไม่ใช่เฉพาะตัวคุณนะครับ ก็นี่เป็นบทเบื้องต้นนะครับและจุดเริ่มต้นเราจะทำงานต่ออย่างต่อเนื่องจากนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า ยาเสพติดจะหมดไปจากพื้นแผ่นดินไทยนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณนะครับผู้ร่วม ดำเนินการช่วงระยะถึงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับที่ผ่านมาอยู่แล้วแล้วผู้ที่คิดจะค้าว่าเขาจะต้องเจออะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเรา อย่านะครับเราอาจจะมีเงินมีทองมีโฉนดที่ดินมากมายแต่เราอย่าส่งมอบสังคมที่เต็มไปด้วยยาเสพติด ให้กับลูกหลานเรานะครับ คิดเหรอว่าวันนี้ลูกหลานเราไม่ติดอนาคตทรัพย์สินเงินทองที่เรามีจะต้องไปอยู่ในสังคมที่มีแต่คนติดยาเสพติดลูกหลานเราไม่รอดหรอก แล้ววันนั้นวิญญาณเราอาจจะเสียใจในการกระทำของเราในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้ร่วม ปฏิบัติการเด็ดปีกนักค้า No Land for Drug ในวันนี้ขอบคุณครับ
ว่าราชการจังหวัดครับท่านจุมพจน์วรรณฉัตรศิริก็ บูรณาการทุกภาคส่วนครับโดยในฐานะท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ ประสานงานป้องกันปราบปรามยาเสพติดบึงกาฬนะครับบูรณาการทุกภาคส่วนครับเมื่อวันก่อนพวกเราได้มาร่วมยุทธการ เด็ดปีกผู้ค้าซึ่งตรงนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์หรือยุทธการที่ตำรวจร่วมกับบูรณาการกับทุกภาคส่วนและได้ผลดีครับเพราะทุกภาคส่วนเราคิดเหมือนกัน ทำไงจะกวาดล้างยาเสพติดให้สิ้นซากไปจาก บึงกาฬแล้วก็จากเมืองไทย คล้ายกันครับพวกเราจะทำเต็มกำลังความสามารถ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดได้กล่าวไปแล้วนะครับยาเสพติด ก็ยังคงเป็นปัญหาร้ายแรงของ ประเทศนะครับตามที่รัฐบาลก็ได้ประกาศเป็นวาระแห่งชาติมาเกือบทุกยุคทุกรัฐบาลนะครับ แล้วก็ยาเสพติดก็ยังเป็นปัญหา สำคัญนะครับยังคงเป็นปัญหาสำคัญในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬอาจจะด้วยสภาพภูมิประเทศที่เราอยู่จังหวัดชายแดนนะครับ แล้วก็อีก
ครับ ผู้ต้องหานะครับ แล้วต่อมาวันที่ สี่ มกรานะครับ ช่วงเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกานะครับได้เข้าตรวจค้นจับกุมนะครับ
เขาสั้นๆสั้นๆ
แล้วก็ผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับ พร้อมกับตรวจยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องกับการกระทำความผิดนะครับ เป็นรถยนต์สองคันนะครับ รถกระบะโตโยต้าหนึ่งคันนะรถเก๋งฮุนไดอีกหนึ่งคันนะครับไม่ได้นำมานะครับ
ครับ ท่านผู้การครับเชิญเชิญ
แล้วก็ ตรวจยึดทองคำนะครับ น้ำหนักสองบาทนะครับ แล้วก็แล้วก็ นาฬิกานะครับหนึ่งเรือนนะครับ ทรัพย์สินที่ตรวจยึดทั้งหมดนะครับ มูลค่าประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทครับผมครับ
ครับก็ก็เป็นหนึ่งหนึ่งในอ่าทั้ง สิบสี่ สิบสี่ ชุดปฏิบัติการนะครับของบุงของบุงค้าเราก็จะมีทั้งทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ไอ้รถรถรถยนต์สองคันนะครับแล้วก็มีทั้งทองมีทั้งมีทั้งทรัพย์สินอื่นอ่าเนื่องจากเนื่องอ่าเนื่องจากการสืบทรัพย์นะครับเราเห็นว่าครั้งนี้นะครับอ่าทำไมทำไมตำรวจมีการยึดทรัพย์จำนวนมากนะครับเขาเน้นในเรื่องของการยึดทรัพย์ตัดตัดปีกเด็ดปีกนักค้านะครับว่าไม่ให้นักค้ามีที่ยืนนะครับไม่ให้มีการสะสมทรัพย์นะครับอาจจะอาจจะทราบจะทราบจากชาวบ้านก็ดีนะครับว่าบ้านนี้ทำไมรวยปกตินะครับก็จะมีการสืบทรัพย์นะครับแล้วก็ดำเนินดำเนินการนะครับไม่ให้เขาไปกระทำผิดอีกนะครับ
เป็น รถทั้งหมดเลยเหรอ
ครับเป็นสองเป็นสองคันนี้นะครับอ่าส่วนส่วนคันนี้นะครับเป็น ส่วนที่ทั้งหมดที่รวมเก้าคันนะครับมาจากสภ.ต่างๆนะครับอันนี้เป็นของหอคำนะครับซึ่งมีเป็นทรัพย์เป็นทรัพย์ที่เกี่ยวเนื่องกับยาเสพติดนะครับซึ่งใช้ใช้เงินกับยาเสพติดนะครับเข้าเข้าเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับก็จะมีการดำเนินการสอบสวนแล้ว